และคงบอกเลยว่าใช่ถ้ามีที่ขอจะเขียนมันความสม จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่
หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยนะครับ ก็ข้างหน้าสี่ขวดข้างหลังสี่ขวดรับน้ำหนักได้
แล้วทำไมพี่กล้ามาตัวเดียวล่ะครับ
นะครับ มีสองตัวฮะเอามาวันนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็สั่งให้เขาเย็บอยู่ไป ขอบริจาคผ้าขาวม้าโรงงาน <laughs> แถวบ้านผมอยู่แล้วก็
เดียวเหรอคะ
ผ้าขาวม้าหน้ากว้าง เก้าสิบคูณสองร้อย นะครับผมเป็นก็เท่ากับสองผืนนะครับตีเท่าว่าสองผืนก็ประกบหน้าหลังนะครับมันก็กระเป๋าก็เหมือนกระเป๋าจิงโจ้เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราเราเราออกแบบให้มันเป็นต่อเนื่องก็คือว่าเมื่อหน้าน้ำไปหมดแล้วหน้าหนาวมันมาใช่ไหมครับเราก็เอาขวดออกเอากระดาษหนังสือพิมพ์ใส่มันก็อุ่นครับหรือว่าพลาสติกพลาสติกได้เหมือนกันครับ
บาย อุปสรรคมีไว้แก้
ไม้เหรอ
โอ้ใช่สายไฟสายไฟ
ระวังสายไฟก็บนหลังคารถ
แล้วจอดข้างนอกดีกว่าไหม ตอนนี้เราก็มาพักทานข้าวนะคะที่วัดสะพานอิฐตำบลทะเลชุบศรจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นสส พิชัย เกียรติวินัยสกุลต้อนรับพวกเราอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะเราพร้อมที่จะลง รถ อี เอ็ม ซี ของกองทัพบกไปอีกยี่สิบกิโลค่ะเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ อ้าวคุณหมอเครื่องไอ้ตัดผมอยู่ไหน เฮ้ย เขาก็ตอบแล้วถูกไปไหน
นี่ครับนี่มา
ยกขาหน้าด้วยครับ
ครับใส่ก่อนเลยครับอย่าปล่อยนะครับ